มาหาแนวมาห้องขาตัวเนี่ยเว้ย ดินตึงตั้งตึงตั้งอยู่นี่8:24แล้ว ยืดตัวตรงๆยืดตัวตรงๆข้างหลังนั่นก้มกูสู้กีซีใส่ข้างหลังเขาหยัง ตดใส่ดังมันเนี่ยซุ่มมันก้มใส่นั่นสู เว้าอยู่นี่เว้าแต่เรื่อง ระเบียบวินัย ศีลและสิกขา การศึกษาระเบียบวินัยบ่ทันได้ผ่านไป ยังมาอยู่นี่ละ บ่จบบ่สิ้นบ่จบง่ายละเนี่ย มีขึ้นมาแนวนั้นแนวนี้ให้เห็นให้ฮู้ให้เห็น ยากอยู่ตัวนั้น ไตรสิกขาเนี่ย <laughs> มันบ่แม่นสิเว้าให้กันฟังแล้วก็สิเป็นโลด ต้องลงมือหัดต้องฝึกต้องปฏิบัติไป คันฝึกปฏิบัติบ่ได้ก็ไม่ใช่เขียนเข้าไปนำตัว จังสิได้กัน ระเบียบวินัยศีลธรรมอันดีงาม กฎหมาย จารีตประเพณี แม่นอยู่ในศีลนี่แหละศีลเนี่ยความรับผิดชอบส่วนตัวคุณธรรมในจิตในใจ กลายขึ้นมาเป็น สมาธิขึ้นมาอีกควบคุมจิตใจขึ้นมาอีก ควบคุมได้เพื่อสิรับรู้เพื่อสิศึกษาเพื่อสิเรียนรู้ วิทยาการวิชาความรู้ใหม่ๆก็กลายเป็น ปัญญาขึ้นมา อยู่นำกันขั้นได้ครบนี่ล่ะคนคุณภาพ คุณภาพของคนก็อยู่นี่ละ คุณภาพของคนของ งานก็อยู่นี่ละครูก็คือการรับ เฮ็ดตามระเบียบตามวินัยประพฤติตนตามกรอบศีลธรรมอันดีงามตามกรอบระเบียบของกฎหมายตาม จารีตประเพณีตามฮีตตามข้องก็ สวยงามขึ้นมาเป็นผู้ศีลสิกขาเป็นตัวอย่างตัวอย่างที่ดีตัวแบบที่ดี ตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอนตัวเบ้าหลายกันโอ้ยแต่ครูก็ยังเฮ็ดจังซี่ล่ะสูเพิ่นว่า เด็กน้อยก็เบ้าย้อนมาได้ก็เติมกันขึ้นไป ศีลสิกขา สมาธิอีกสมาธิสิกขาอีก การ ควบคุมจิตใจการควบคุมอารมณ์แนวนั้นแนวนี้เติมกันขึ้นไปอีก ควบคุมจิตใจ ควบคุมอารมณ์โลภโกรธหลงตัว ครูยังอันหากินเหล้าเมายาครูนั่งเล่นไพ่ไฮโลหาเล่นสู้สู้ซ้ายหา เล่นผัวไทบ้านเล่นเมียไทบ้านดูกะใช่บ่ได้ พวกนี้ก็ไปน้ำอารมณ์ไปน้ำความอยากไปน้ำความอันนี้ควบคุมจิตใจเจ้าของบ่ได้ก็ใส่บ่ได้อีกนี่แหละศีลสิกขาสมาธิสิกขาก็ได้ ร่วมอยู่น้ำกันคอเดียวกัน ควบคุมกายวาจาใจ คันควบคุมได้นี่ก็สิคุณภาพระดับ2ขึ้นไป2คนคุณภาพ คุณภาพระดับ3ก็คือหูจักคล่องตนคล่องตนอยู่ใน คล่องตนคล่องคนคล่องงานอยู่น้ำกันนี่แหละ อยู่ใน ปัญญาในเทคนิคใน การใช้ชีวิตการใช้ทักษะชีวิตทั้งหลายเอามารวมรู้เอาความรู้ต่างๆมาบวกใส่กัน เติมกันขึ้นไปก็กลายเป็น คุณภาพคับแก้วตัวบัดนี้ เป็นอย่างเขาจังเอาใส่แก้วกูนี่บ่จักคือกันมันคือคับแก้วกู เพราะว่ามันพากันไปกินเหล้าแล้วสิว่าคับแก้วที่เต็มแก้วนี่มีแต่เหล้าเพียวๆสิว่าติ ก็เลยว่าคุณภาพคับแก้ว แต่ว่าเฮานี่เอาคุณภาพเบิดโตคุณภาพเบิดโตตนเจ้าของนี่ล่ะ ให้มันได้เบิ่งแน่นะ ศึกษานิเทศเพิ่นมาเพิ่นมาตรวจเพิ่นมาประเมินเพิ่นก็อยากมาเห็นจังซี่ล่ะมื้อวานก็ได้เว้าว่าได้ว่าไปเฮ็ดจังใดจังซี่การจัดการศึกษาสิมีคุณภาพสิมีผลลัพธ์แบบนี้ จัดการศึกษาแบบใดจะเกิดผลแบบนี้จะเกิดผลแบบคุณภาพเกิดคนคุณภาพเกิดขึ้นตัว มาเบิ่งโรงเรียนก็สิเบิ่งหยังก็อยากเบิ่งแนวจังซี่ล่ะ เบิ่งคุณภาพของคนเบิ่งคุณภาพของงาน เฮ็ดงานเพราะ สุกเอาเผากินเพราะ สำบานน้ำบ่ตายเฮ็ดอันต่างลี้ขี่ต่างเศร้ามันก็ ซอออกมาค่าของคนออกมาอยู่ผลของงานนี่ล่ะผลของงานมันออกมามันก็ เฮ็ดให้คนค่าหน่อยลงบ่มีค่าลงไปค่าว่ามันสิหลายผัดซื้อทอสร้างห้างทอแมวถือว่ามาโรงเรียนชื่อเสียงดังครับที่อยู่บัดถ้ามาเบิ่งงานน่ะโอ้ยว่ามันอันบักบวบแหงทางในโกนโซโบเซเวบ่มีอิหยังมันบ่มีสาระบ่มีอิหยังอันนี้ก็สะท้อนเข้ามาให้มาเห็น แต่ครูฟังนำกันบ่บุ คันครูฟังนำก็สิได้สะท้อนโตตนเจ้าของนำปฏิวัติเจ้าของคักเจ้าของคักทุ่มเทคักเฮ็ดคักเฮ็ดเนี่ยนั่นนี่งานมันบ่ออกมามัน ผลของงานนั่นเด้มันบ่เป็นผลของเวลาเด้คันมานับแต่เวลามันก็ค่ำซุมื้อล่ะผู้ใดก็อยู่จนค่ำนั่นล่ะ ค่ำแล้วจังได้นอนมันตัว ที่จริงมันต้องเอาสิ่งที่กระทำในมื้อนั่นน่ะเป็นผลงานผลของงานสิ่งที่กระทำใน สัปดาห์นั้นในเดือนนั้นในปีนั้นนั่นล่ะในเทอมนั่นล่ะ เป็นผลของงานนี่เติมกันขึ้นไป อีลินหุ้นมึงเป็นหยังเดี๋ยวมึงแนมหาเถ่าปลาติ คือทำหยังก่อนไม่ใช่จันดีติ จันแดงจันใดติ แนมตามุมเมาอยู่ มึงสิแนมมึงหยังเดี๋ยวเนี่ย กูสิบอกอีพ่อยมาเมียนข้อมึงเนี่ย มันแนมขึ้นมันอีกมันสงสัยอีพ่อยไหน เฮ็ดอีหยังก็สิรวมมาคิดมาพ้อหม่องนี่ละ ไตรสิกขานี่ละโรงเรียนก็เป็นเรื่องของสิกขาเรื่องของการศึกษาไตรสิกขาแต่คือ การศึกษา3อย่างการศึกษา3ข้อ เฮ็ดจังไดมันจังสิเป็นแบบนี้ได้เฮ็ดจังไดมันสิเป็นเป้าหมายจังสิได้ เฮ็ดจังไดมันสิเกิดคุณภาพของคนได้ก็เกิดจาก3ข้อนี่ละไตรสิกขานี่ละเฮ็ดไปใส่ก็บ่ได้ม่อมนี่ละสิเรียนอีหยังอีหยังก็ได้บ่ได้ไปไกลกว่านี้ดอกเฮ็ดจังไดสิเกิดความสุขได้เกิดความเป็นอยู่อยู่ในสังคมได้อยู่ในนั้นในนี้ได้เฮ็ดให้เกิดเป็น ต้นแบบเป็นตัวแบบของคนในสังคมได้แม้แต่ระดับเด็กน้อยก็เป็นตัวอย่างของคนผู้ใหญ่ได้แม้แต่ผู้ใหญ่ก็เป็นตัวอย่างเป็นต้นแบบเป็นตัวอย่างซุมื้อนี่ตัวอย่างต้นแบบมันต้นแบบปลอมต้นแบบกระจอกมันก็เอาไปเป็นตัวแบบเอามาประกาศเกียรติคุณกันมองหันมองนี่เอาใบประกาศมาตัวกันว่าเจ้าของเป็นต้นแบบนั่นนั่นนี่ ที่จริงมันต้องเอาเนื้อของงานมันมาบ่มันเอาใบประกาศมาประกาศ เฮ็ดจังไดมันจะสิมีเนื้องานออกมาเฮ็ดจังไดมันสิมีผลจากการกระทำออกมา นั่นแหละผลงานผลของการปฏิบัติเอิ้นว่าปฏิ เวท เรียนรู้แล้วก็ปริยัติปฏิบัติก็คือลงมือกระทำ ผลที่ยังออกมา บรรลุวัตถุประสงค์ตามเป้าหมายเป็นผลในเชิงบวกผลในทางที่ต้องการก็คือเป็นปฏิเวท ขั้นปัน ผลในเชิงลบผลในทางที่บ่ต้องการก็เป็นความล้มเหลวก็กลับมาแก้ไขใหม่ตัว PDCA ก็เกิดขึ้นต้นตัวมาวางแผนใหม่มาวางแผน เคยเฮ็ดแบบนี้มันล้มเหลวมันใช้การบ่ได้ตัวนี้ว่าซั่นเป็นครูมานี่จนว่าหัวงอกเบิดแล้วนะมันคือเก่าสอนก็คือเก่าวิธีการสอนก็คือเก่ารูปแบบก็คือเก่าเด็กน้อยก็บ่ได้คือเก่าตัว อันนี้ก็ แปลว่าบ่ได้สำรวจตรวจตาเจ้าของบ่เบิ่งเจ้าของบ่สวอตเจ้าของบ่ ตรวจจุดแข็งจุดเด่นจุดด้อยอุปสรรคโอกาสเจ้าของเอิ้นว่าสวอตการวิเคราะห์สวอต เบิ่งเจ้าของ มันเด่นมันด้อยจังใดเรียนไปจังใดเด็กน้อยมันคือเป็นจังซี่ตัวเอามาเปลี่ยนใหม่บ่กัน ปรับปรุงขึ้นไปเรื่อยๆนี่แหละปรับปรุงนะลงมือแล้วก็มาเช็คเบิ่งแล้วมันบ่ได้ผลก็มาปรับปรุง มา action ใหม่มาลงมือใหม่ มันเป็นจังซั่นจังซี่อาทิตย์บางหันสอนแล้วมันบ่สนใจโดยเข้ามาอาทิตย์นี้เอาใหม่เป้าใหม่คาบบางหันมัน บ่ตั้งใจเรียนมันบ่นั่นบ่นี่ก็เบิ่งใหม่อันนี้ล่ะเฮ็ดตรวจตาเจ้าของสำรวจตรวจตาเจ้าของเอิ้นว่า PDCA ครูก็เป็นแบบนี้นักเรียนก็เป็นแบบนี้ตรวจตาสำรวจตรวจตาความบกพร่องเจ้าของความบกพร่องในงานเจ้าของ มันก็สิไปไสมันก็สิเจริญเท่านั้นตัวนี่แหละแนวมันง่ายๆแต่ว่ามันเฮ็ดยากเว้ากันง่ายอยู่แล้วแต่ว่ามันเฮ็ดยากเพราะมันเป็นหยังมันขี้คร้านมา ครูก็ขี้คร้านนักเรียนก็ขี้คร้านเอาติดศูนย์ก็บ่เป็นหยังครูก็ส่งบ่ทันก็บ่เป็นหยังเพราะว่าเจ้าของเป็นเจ้านายเจ้าของนั่นตัว เจ้าของรับผิดชอบเจ้าของ แต่ว่าเพิ่นอยากให้มีศีลสิกขามีความรับผิดชอบหลายขึ้นกว่านี้บ่ว่าผู้ใดบ่ว่าครูบ่ว่านักเรียนเติมกันใส่กันเข้าไปศีลสิกขา ให้ศึกษาความรับผิดชอบให้ศึกษาระเบียบวินัยให้ศึกษา ระเบียบหน้าที่เจ้าของนั่นน่ะนี่ก็เติมกันเข้าไปนี่ที่แนวเติมเข้าไปก็เป็นครูคุณภาพเป็นนักเรียนคุณภาพเป็นโรงเรียนคุณภาพคุณภาพแม่นเขาสิบ่ให้ใบประกาศบ่ให้รางวัลอีหยังกันคุณภาพระดับโลกนะเบิดโลกนี่มีโรงเรียนเฮาผู้เดียวอันนี้ก็ใช้ได้นี่ครับ ภูมิใจเจ้าของให้รางวัลเจ้าของเมื่อบ้านก็เอาป้ายไปเขียนไว้นักเรียนคุณภาพไว้ติดข้อเจ้าของแต่ว่าจะสภาพบ่สภาพนี่บ่แม่นทามีแต่คุณภาพได้อยู่ มื้อนี้ก็เห็นสมควรแก่เวลาจึงขอยุติไว้เพียงแค่นี้ขอความสุขความเจริญจงมีแก่พี่แก่น้องลูกหลานทั้งหลายทุกคนหน้ากันเถิด